และนี่คือ No One Else ค่ะ ขออีกเสียงดังๆอีกทีได้ไหมคะ รักมาก มีมีถ่ายเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เมื่อกี้ถ่ายภาพกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ชวนคุยเลยแต่ว่าคนที่จะอยากจะเชิญขึ้นมาเพื่อที่จะชวนคุยกับพี่ๆ
ได้เลย
No One Else เนี่ย เป็นคนที่มาตั้งแต่แรกเริ่มด้วยกันเลยเนาะกับงาน Happening เนาะ
อืม โอเคครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ขอเสียงปรบมือผู้ก่อตั้ง Happening ค่ะ พี่วิทย์บุรพาเดชาค่ะเชิญพี่วิทย์ด้วย
โอ้ไม่เจอกันหนึ่งปีใช่ไหมครับพี่
ประมาณประมาณประมาณ
ถึงไหมประมาณเกือบเกือบ
แต่ว่าแต่ว่าพวกคุณเจอกันครั้งแรกในงาน
นั้น
Happening Fest เนี่ย
เทนเฟสประมาณ
ประมาณไม่ใช่ดิแบบหมายถึงว่างานของ Happening เลยอะ่ะเออนานแบบหลายปีเลยไหมครั้งแรก
อืมอืมอืม น่าจะประมาณสองสองปีมั้งเออ
สองปีใช่ไหมอ่าโอเค ก็อยากให้พูดถึงความรู้สึกของวันนี้นิดนึงก่อนค่ะอ่าวันนี้เป็น
วันนี้เป็น
ใครก่อน
ไงบ้าง
ช็อกช็อกช็อกเช็คเช็คเช็ค
เอาเอามาอันนี้แล้วกันนะ
ไป
เดี๋ยวจะเหมือนแบบแถลงข่าว
นี่คืองานแถลงข่าว
แถลงข่าว
ผมพูดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็
เราพวกเรา tag team กัน
อ่าพูดไปแล้วนะครับว่าดีใจทุกครั้งแล้วก็อ่ามาอ่าล้มละลายทุกครั้งเพราะว่ามีงานดีๆ
ครับผม
ให้จับจ่ายเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนทุกคนเลยนะครับ ทุกบูธเลย มีทั้งหมดร้อยเอ็ดศิลปินใช่ไหมฮะในงานนี้
หนึ่งร้อยหนึ่งคนครับ
ผมได้แค่หนึ่งศิลปิน ผมก็หมดตังค์แล้วฮะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้มาดูนะครับ ใครเพื่อนๆทั้งบนถ้ายังไม่มาก็ลองมาดูนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
งานดีทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นงานศิลปะงานอาร์ตแล้วก็มีความเขามีความตั้งใจที่จะทำกันทุกคนเลยนะครับ และแถมยังมีส่วนของเวิร์กช็อปที่เราได้ยังได้มาร่วมสนุกมาทำกันเองได้ด้วย สุดยอดครับ
เฮ้ยเขาเขาดูงานครบอ่ะ
สุดยอด นี
เอ่
ช่วยขอบคุณที่ช่วยขายงานครับ
อ
ผมเป็นแฟนสตูดิโอตรงนี้ฮะ
นี
อ่า
่ ชอบดูศิลปะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่างั้นถามตอนนี้เนี่ยค่ะ ทราบมาว่ามีเพลงใหม่สามเพลงข้อมูลถูกต้องปะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ
เป็นสามเพลงที่มีเรื่องราวต่อกันด้วย ใช่ไหมคุณนัตตี้
ใช่ครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าเอ่อเราอยากปล่อย 3 เพลงพร้อมกันแล้วเราก็อยากทำ MV เราก็เลย
แล้วเราก็อยากเปลืองงบ
ใช่ครับ เราก็เลยบอกพุ่มกับว่าออกกองสักทีหนึ่งแล้วหั่นให้ได้
อ๋อ
3 เพลง
คุณออกกองกี่วันคะ
ไม่ทราบครับให้เขาไปออกกันเองฮะ
อ๋อ แต่ว่าให้แค่หนึ่ง production
ใช่
แต่
ระยะเวลาไม่น่า
ครับผม
ขอสามเพลง
ใช่ครับก็
ประมาณครึ่งวันได้มั้งสอย
มันมันมันต้องบอกว่าจริงๆ
ใช่
มันมีความอาพอดีพอดีในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเพลงในความหมายของเพลงแต่ละเพลงมันสามารถแทนตัวละครในเรื่องได้ทั้ง
อ่า
3 มุมมอง มันก็เลยได้ทั้ง 3 เพลงในเพลง
ตอนนี้เราสามารถชื่อพูดชื่อเพลงได้ยังคะ
ได้ครับผมก็จะมีเพลงแรกที่ปล่อยไปชื่อว่าตรงนี้ตลอดไปครับ เพลงที่ปล่อยตามมาก็คือ
ก็แค่เพื่อนกัน
ก็แค่เพื่อนกันครับ ต่อมาก็เป็นแค่มีเธอให้รักก็นับเป็นโชคดีของฉัน
ว้
นะครับ
อื
า
ม แล้วเรื่องมันวนๆจากตรงเนี้ยตลอดไปหรือว่าวนไปวนกลับแล้วแต่ได้คะ
ทั้ง 3 เรื่องนะครับสามารถดูแยกได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นช่อบเพลงไหนนะครับ
นี
คุณก็จะดูเพลงนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงจากตอนอื่นๆนะฮะอันนี้ทำดีไซน์ไว้ประมาณ
อ่า
แต่ล่าสุด
นี้
ครับ
ใน SpicyDisc YouTube นะครับ ก็มีเรื่องราวที่เป็น Director's Cut นะครับ ต่อกัน 3 เพลงอย่างที่สมควรจะเป็นอยู่แล้วด้วยนะครับ
อ่าเป็น เป็น playlist ยาว
โอ้โห
สามารถ
ไปเลย
ช้อยจากนี้ได้
launch มาแล้วเรียบร้อยนะคะ
สุดยอดครับ
ครับ
แล้วอยากถามเรื่องศิลปะนิดนึงว่ามางานศิลปะ
สุดยอด อ่ะ
ศิลปะมีความใกล้ชิดกับชีวิตเรายังไงคะคำถามมงลงนิด ๆ นะ แต่ว่าสามารถตอบฉีกได้
ไม่เป็นไรครับ พี่ใหม่เลยครับพี่พี่ใหม่ในฐานะที่เกี่ยวกับศิลปะที่สุดในสามคนนี้
จริงๆ
ครับ
เออ
จริงๆดนตรีมันก็เป็นศิลปะเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็
อ่าได้อยู่
ผมเชื่อว่าเวลาที่เราทำงานอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกงานแบบเนี้ยมันจะปรากฏอยู่ในชิ้นงานของพวกเราเหมือนกัน เวลาที่เราอ่าทำออกไปเสนอสื่อนะพี่เนาะแล้วก็มีความสำคัญมากๆครับ
ครับผม
นอกจากนอกจากอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะงานงานที่มันเป็น
วาด
งานวาด ก็จะมีงานที่มันเป็นลึกมากขึ้นอย่างพวกจิตรกรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็
ใช่ครับ
ก็จะมีความลึกซึ้งมากขึ้นในการเสพอะไรอย่างเงี้ยผมว่าศิลปะมันมันดีเหมือนดนตรีเหมือนกันดนตรีก็มีทั้งอ่าแบบเพลงป๊อปใช่ไหมครับแล้วก็เพลงที่มันลึกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วแต่แนวเนาะใครชอบแบบไหนก็เซตอ่าไปติดตามแบบนั้น
ใช่แล้วแต่แนวว่าใครชอบแบบไหน
ส่วนผมชอบงาน installation ครับ
นี่
โอ้ย
คุณก็ดูชิ้นนั้นครับคุณดูชิ้นนั้นชิ้นนั้นคุณดูชิ้นนั้น
แปลว่าอะไรวะ ไปจำใครเข้ามา
ศิลปะการจัดวางโอโอเคโอเค
ชิ้นนั้นดีสวยงามมากครับผม
โอเค ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ด้วยมีทุกมีทุกรูปแบบเลย
ผมมีนะมีนะโอ้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ครับผม
วันนี้ที่เชิญพี่วิทย์ขึ้นมา เพราะว่า
ครับ
อยากจะให้บอกอะไรกับศิลปินเล็กน้อย แล้วก็บอกกับพวกเราในงานด้วยในความตั้งใจที่อยากจะเอาศิลปะทุกแขนงมารวมที่นี่
ได้ครับก็ จะบอกว่าดีใจมากครับที่โรงเรียนมาเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยรายของเรานะครับหนึ่งร้อยหนึ่งราย
นี
มากเลยครับผม
ของเราครับ
่ขอบคุณมากมาก
ก็ คือทุกครั้งที่มาเนี่ยเราจะสัมผัสมวลแห่งความสนุกสนานอบอุ่น ซึ่งคราวนี้แบบพอใหญ่มากก็ยังทำได้สุดยอดมากเลยครับ
ปีนี้สนุกมากครับ
ยินดีกับทางทีม Happening ด้วยครับผม
มากมาก
ครับผม
จัดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีทุกปี
มามาทุกปีนะคะ
ครับ
ถ้าจัดอีกมาอีกนะ
ได้เลยครับ
ใช่ครับ
คะ
อย่างอย่างที่บอกว่าอีกหน่อยเดี๋ยวจัดไปถึงถนนใหญ่เลยนะ
ปิดถนน
จริงป่ะ
โอเค
แล้วแล้วพี่พี่ข้ามเลนยังไงถ้าจัง
อ่า
จังหวะนั้นพี่ยังไง
Happening Festival นี่เหรอ
ต้องระวังระวังรถเฉียวนะฮะนี่
เออเออ เออ
เข้าท่านะเข้าท่า
แต่ต้องให้มีดีไซน์เป็นไลฟ์งานสด
อ่า
ครับผม
ใช่ใช่
เมื่อกี้หาทางลงได้ได้จากตรงไหนบ้างคะ
คือจริง ๆ วางแผนกับทางทีมงานแล้วว่ามันต้องไปลงบันไดตรงนู้น
อ่าฮะ
อ่า
ครับ แต่ว่าสิ่งที่พลาดนิดนึงคือสัญญาณมันหลุดครับ
พอถึง
มันไม่ค่อยได้ยินมันไกลไปนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ ก็เลย
ก็เล่นผิดผิดถูกถูก
วิ่งสวนเลนลงมา
ก็เลยต้องวิ่งให้เร็วขึ้น
อ๋อ
นะครับ จะหอบๆหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าก็มาทันนะ มาทันเสียงเสียงมาตัวยังมาไม่ถึงตอนนั้น
ทันทันทันอยู่ครับ จะเล่นผิดนิดหน่อย
ซ้อมไว้แล้วฮะเคยซ้อมไว้
นะคะสุดท้ายอยากให้
ครับผม
No One Else ได้ฝากอะไรกับแฟนๆ นะคะก่อนที่จะพักผ่อน
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครับที่น้องๆมาผมมารอดูพี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ได้เป็นน้องแล้วแหละนะไม่น่าใช่พี่หรอกนะ
เพื่อนเพื่อน
ครับผมเพื่อน
นะแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะมางานดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ยังมีอีกวัน
ใช่ครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็ยังไง
ใช่ไหมครับ
ๆแล้วก็อย่าลืมวันนี้ก็ยังมีศิลปินที่เล่น
เรียนเชิญเรียนเชิญ
อ่า
ใช่
ต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
วงต่อไปซูเปอร์เบเกอร์ก็มา
เจอกับซุปเปอร์เบเกอร์ด้วยครับผม
ครับผม
ใช่
อันนี้น่าดูมากครับ
เป็น
ครับผมเป็นวงที่มีเพลงชื่อยาวกว่าวงเรา
สตูดิโอด้วย
อ่า
อ่า นี่รุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่น
อ่าคือ
นะครับ
พี่ในเรื่องความยาว
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
ไหนๆก็ฝากแล้วก็ขออนุญาตฝากนะครับ
ครับผม
หลาย ๆ คนที่เพิ่งมาดูเราครั้งแรกนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ฟังเพลงของพวกเราครั้งแรกนะครับ อาจจะแบบเฮ้ยน่าสนใจยังไงฝากติดตามพวกเรานะครับ No One Else นะครับเป็นศิลปินที่เอ่อเรียกว่าเพิ่ง ได้ผุดได้โผล่มาประมาณปี 2 ปีนี้
เพิ่งเดบิวต์เหรอ
มัน
ประมาณนั้น
มันคำมันแปลกๆนะครับ
นะครับ แล้วก็ตอบนอกจาก 3 เพลงที่กล่าวถึงนะครับ ก็อีกประมาณไม่เกิน
ค่ะ
2 เดือนนะครับน่าจะได้ฟังเพลงใหม่แล้วด้วย
อ่า
นะครับ
โอ้ ขยันดีมากครับ
ฉันชอบเสียงตื่นเต้นพี่วิปอะแต่ขออีกทีได้ไหม
เอ้ย
ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ๋ออ๋อทางนี้เหรอ
คนนี้คนนี้ ผมพูดนะ
อ๋ออ้าวได้
ครับผม
เอ่อครับ
โอเค
เอฟเฟกต์ราคาประหยัด
ขอบคุณค่ะโอเค อย่าลืมติดตามทุก ๆ อย่างที่เขาฝากไว้บนเวที แล้วถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันอยาก detail รายละเอียดเข้าไปที่
World Wide Web ไม่ใช่
อ่ะจำได้ไหมจำได้ไหม
กำลังจะบอก w w w เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้
เอ้ยขอขอโทษไม่ได้เตรียม
w w w แล้ว มันเป็นอ่าติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ ของ No One Else
แพลตฟอร์ม โซเชียลเอ่อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ IG TikTok หรือว่าจะไปฟังเพลงของเราใน
อ่า
Spotify Apple Music Streaming ต่างๆ สามารถเข้าไปฟังได้หมดเลยครับ
มีหมดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมาก
โอเค
ๆ นะคะ No one else ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ